นี่ไม่ใช่แค่รถ แต่นี่คือสองแนวคิด Tesla ความฝัน อเมริกัน Disrupt โดดเดี่ยว BYD ปาฏิหาริย์แบบจีน วันนี้ผลงานของคนสองคนก็ได้มาเผชิญหน้ากันบนถนนจริง Tesla Model Y รถที่ขายดีที่สุดในโลก และ BYD Sealion เจ็ด อาวุธลับของบริษัท อี วี ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
รถยนต์ BYD
BYD
Tesla ที่หลายคนจองไปแล้วเนี่ยนะคะ
Tesla มาจริงไม่ว่าจะเป็นนำเข้าก็ดีหรือประกอบภายในประเทศ
อีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ
หวังชวนฟู่ราชารถ อี วี แห่ง BYD
BYD ก็เปิดฉากสงคราม
สงครามของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่า อี วี
สงคราม อี วี
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรถสองคัน แต่เป็นเรื่องของคนสองคนสองความฝันที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล ฝั่งนี้อีลอน มัสก์ Founder และ ซี อี โอ ของ Tesla และฝั่งนี้หวังชวนฝู Founder และ ซี อี โอ ของ BYD
Today we have Elon Musk.
Elon Musk.
อีลอน มัสก์
Uh, why do you laugh? B Y D is trying to compete. Why do you laugh?
Have you seen that car?
อีลอน มัสก์ชายผู้ไม่เพียงแค่สร้าง Tesla แต่เปลี่ยนทั้งโลกธุรกิจ วิทยาศาสตร์ และพลังงาน เขาเป็นอัจฉริยะผู้มองไกลเกินยุค ตัวจริงของชายผู้อยู่ในอนาคต เขาขาย PayPal ได้เงินประมาณ หกพัน ล้านบาท แต่ไม่เอาเงินไปใช้ชีวิตหรู เขานำมันทั้งหมดไปเดิมพันกับความฝันที่ไม่มีใครกล้าแตะ เขาสร้าง Tesla ในวันที่โลกยังหัวเราะกับรถไฟฟ้า เขาสร้าง SpaceX ในวันที่ใครๆบอกว่าคนธรรมดาส่งจรวดไม่ได้ แต่เขาทำได้และส่งมันถึงอวกาศจริงๆ เหมือนไอรอนแมนที่ไม่ได้ใส่ผ้าคลุม ไม่ได้ใส่เกราะ แต่ใส่เสื้อยืดธรรมดา แล้วเปลี่ยนโลกด้วยความคิดและความกล้า Tesla ขาดทุนจนเกือบล้มละลายหลายครั้ง แต่มัสก์ไม่ถอย เขาไม่ได้แค่สร้างรถ เขากำลังเร่งโลกทั้งใบให้เข้าสู่ยุคพลังงานสะอาด
You had that third failure in a row. Did you think, I need to pack this in?
Never. I don't ever give up. I mean, I'd have to be dead or completely incapacitated.
อีกฝั่งหวังชวนฟู่ อดีตอาจารย์เคมี ผู้เกิดในครอบครัวเกษตรกรยากจนในจีน พ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเรียนมัธยม จากลูกชาวไร่ เด็กกำพร้า สู่เจ้าของบริษัทแบตเตอรี่รถยนต์ของตัวเอง เริ่มจากขายแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ แล้วค่อยๆ ขยับเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้า
女士们、先生们，大家好，我是王传福。
คุณหวังชวน
หวังชวนฟู่ เด็กกำพร้ายากจน สู่ราชารถ อี วี แห่ง BYD
หลายคนหัวเราะเขา แต่ไม่ใช่วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์และเพื่อนของเขาชาลีมองเกอร์ ตัดสินใจลงทุนใน BYD และเรียกหวังว่าเป็นคนที่มีความผสมผสานของทอมัส เอดิสันและบิลเกต
Charlie called me one day and says, "We've got to buy B Y D. This guy that runs it is better than Thomas Edison." And I said, "That isn't good enough." And then he called a little later and said, "He's a combination of Edison and Bill Gates." And it's done very well. And the fellow that runs it, he's got big, big ideas, and he's very good at executing.
ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ ปี BYD เติบโตจากบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ สู่การเป็นผู้นำระดับโลกที่ครอบคลุมทั้งการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ และระบบพลังงานอย่างครบวงจร ความสำเร็จนี้ทำให้หวังชวนฝูผู้ก่อตั้งก้าวขึ้นเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดอันดับหนึ่งของจีนในช่วงเวลาหนึ่ง ความสำเร็จทั้งสองอาจจะเทียบกันไม่ได้ แต่วันนี้เราได้เอาสิ่งประดิษฐ์ของทั้งคู่มาเทียบกัน ด้านหน้า Model Y ดูเรียบง่าย มินิมอล ดูเท่แบบแพงๆ Sealion เจ็ด ดุดัน คมเหมือนมังกร พร้อมที่จะพุ่งเข้าใส่อยู่ตลอดเวลา ด้านข้างของ Model Y เส้นสายดูเรียบง่าย ดูสะอาด สัดส่วนดูโปร่ง เหมาะเหมือนรถเป็น SUV ครอบครัวมากๆ Sealion เจ็ด สไตล์จะสปอร์ต เส้นหลังคาลาด กระจกท้ายเนี่ยเป็นทรงคูเป้ ดูทะมัดทะแมงและสปอร์ตมากๆ ด้านหลังของ Model Y จะดูเรียบง่ายและกว้างขวางมากๆ และที่สำคัญดูหรู เนื่องด้วยที่ว่ามีไฟที่สะท้อนแสงออกมา Sealion เจ็ด ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นเส้นยาวเหมือนลวดลายมังกร ซึ่งดูดุดัน ปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองไปขับรถสองคันนี้กัน ทีนี้เนี่ยเราก็ได้มาลองขับตัว Tesla กันบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่รู้สึกได้เลยคือความสปอร์ตของช่วงล่างของเขา ช่วงล่างของเขาเนี่ยคือรู้สึกขับไปเนี่ยก็คือแน่นแล้วก็นุ่ม ความแน่นของตัวรถเนี่ยเวลาเราเข้าโค้ง หรือว่าเราแบบเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวเข้าซอยอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกได้เลยว่าตัว handling การควบคุมของพวงมาลัยของเขาเนี่ยคือรู้สึก firm มาก ซึ่งจะแตกต่างกับ BYD ตัว Tesla เนี่ยพอเราได้ปรับให้พวงมาลัยถึงว่าจะเป็นเบาที่สุดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยก็ยังหนักอยู่พอสมควร ต่างกับ BYD ที่เวลาขับไปแล้วเนี่ยคือพวงมาลัยเบา รู้สึกขับง่ายกว่า แต่ว่าในการเข้าโค้งในการใช้แบบเวลามีความเร็วเยอะจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าได้เลยว่าตัว Tesla เนี่ยคือควบคุมได้ดีกว่า แล้วตัว Tesla เนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาขับคือรู้สึกเบา แต่ว่าคมจริงๆ คือพวงมาลัยแม่นยำมาก ก็เหมือนกับเวลาขับเรารู้สึก Tesla มันเหมือนกับว่าเป็นรถที่เล็ก แต่จริงๆเนี่ยเป็นรถที่ไม่เล็กเลย คือมันเป็นไซส์ SUV คือเป็น Family Car จริงๆ แต่ถามว่าเอ่อขับแล้วเนี่ยรู้สึกตัวของ Tesla เป็นยังไงบ้างก็รู้สึกขับสนุกมากๆ ช่วงล่างดี แล้วก็เงียบ ทีนี้เนี่ยปัญหาหลักๆเลยของในตัว Tesla นะครับก็ ผมรู้สึกว่าตัววงเลี้ยวของ Tesla เนี่ยกว้างจริงๆ เวลาเรากลับรถ หรือว่าเวลาเราแบบถอยเข้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นปัญหาเลยคือ วงเลี้ยวคันอื่นเนี่ยก็คือรู้สึกแคบกว่าคันนี้ คือคันนี้วงเลี้ยวเนี่ยกว้างมากจริง ๆ อันที่สองเลยนะครับ เวลาการขับขี่เนี่ยที่เป็นปัญหาเลยก็คือเป็นกระจกข้างหลัง กระจกข้างหลังเนี่ยก็คือมองยากจริง ๆ คือเข้าใจเนื่องด้วยที่ว่ามันเป็นโอเคหลังคาอาจจะทรงสไตล์คูเป้สปอร์ตหน่อย แต่ว่าพอมาใช้งานจริงเนี่ยคือเราอาจจะมองอะไรข้างหลังเนี่ยคือมองได้ยาก แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วสิ่งหนึ่งที่ ชอบจริง ๆ เลยก็คือในส่วนของการขับขี่และความเงียบ ของ ห้องโดยสารนะครับ เวลาขับไปแล้วเนี่ยรู้สึกดีกว่าตัวก่อนมาก ๆ เลยที่แบบรู้สึกเงียบจริง ๆ ทีนี้ หัวใจสำคัญของรถ อี วี ก็ที่เรารู้กันอยู่ทุกกิโลเมตรเนี่ยมีค่าจริง ๆ ตัว Tesla Model Y ตอนนี้จะมีอยู่ สอง รุ่น รุ่นแรกจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี คือจะเป็นแบตเตอรี่ หกสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาว ตัว Long Range เนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว และตัว Sealion เจ็ด BYD จะใช้blade แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาว คือรู้สึกแข็งแรง มากจริงๆ ในส่วนของ blade แบตเตอรี่ ทีนี้ทุกคนรู้ไหมครับ อันเนี้ยเป็นผลลัพธ์ที่เซอร์ไพรส์มากจริงๆ ถ้าตาม การวัดระยะทางจริงนะครับ ดับเบิลยู แอล ที พี ตัว Model Y ตัวเริ่มต้น อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยจะวิ่งได้ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตร Model Y Long Range เนี่ยจะวิ่งได้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร แต่ตัว Sealion เจ็ด เนี่ยเนื่องด้วยที่ว่ามีแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าเกินถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่วิ่งได้แค่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรในการวิ่งจริง ตัว efficiency เนี่ยถ้าเราเอากิโลเมตรมาหารด้วยกิโลวัตต์อาวตัว Model Y เนี่ยตัวเริ่มต้นก็จะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่หก กิโลเมตร หารด้วยกิโลวัตต์อาวนะครับ ตัว Sealion เจ็ด เนี่ยจริงๆ จะอยู่แค่ ห้าจุดสี่ห้า ถึง ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ในส่วนของ efficiency rate ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่า Tesla เนี่ยได้ลงทุนเลือกที่จะ invest อาร์ แอนด์ ดี ในเทคโนโลยีในส่วนของโครงสร้างแบตเตอรี่และตัวถัง แล้วก็จะมีในส่วนของ Supercharger Network ของเขา ซึ่งในตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยก็คือมีกำลังที่จะแบบเฮ้ย ออกมีหลายจังหวัดมีกำลังที่จะ expand เยอะขึ้น แต่เราก็จะเห็นได้ว่า BYD เลือกที่จะโฟกัสในส่วนของ vertical integration ไม่ว่าจะเป็นการคุม supply chain ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวเดียวของเขาเนี่ยเขาก็ผลิตเองที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ลด ที่มีคุณภาพมากๆ ในราคาที่เข้าถึงได้ แล้วเราก็จะเห็นความต่างนะครับว่า สอง แบรนด์นี้เนี่ย ได้เลือกจุดโฟกัสที่แตกต่างกัน ทีนี้เนี่ยเราก็จะไป ขับตัว Sealion เจ็ด กัน ซึ่งพอเรามาขับเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เรารู้สึกความแตกต่างเลยของตัว Sealion เจ็ด กับ Tesla เนี่ยตัว Model Y ก็คือระบบ One Pedal One Pedal เนี่ยเวลาเราขับตัวของ Tesla เนี่ยเราจะเป็นระบบ One Pedal คือขับขี่นะครับด้วยคันเร่งกับเบรกเนี่ยก็คือจะอยู่อันเดียวกัน ไม่ใช่ว่า Tesla ไม่มีเบรกนะครับแต่ว่าตัวของ Tesla เนี่ยเวลาเราขับปุ๊บเนี่ยเราก็จะจังหวะที่เราเหยียบไปคันเร่งเนี่ยมันก็จะเร่งจังหวะที่เราผ่อนมันก็จะเบรกไปในตัว ซึ่งมันจะทำให้ regen ในส่วนของพลังงาน แต่ของตัว Sealion เจ็ด ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆรถน้ำมันนะครับก็คือจะไม่ใช่ระบบ One Pedal ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็ชอบมากๆนะครับเนื่องด้วยที่ว่าได้เปลี่ยนเมื่อก่อนเนี่ยพอเราใช้รถน้ำมัน พอเราเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า ก็ยังคงติด muscle memory นะครับนิสัยโดยการที่ขับแล้วก็ แบบคันเร่ง พอปล่อยคันเร่งก็มันก็ต้องมีแรงของมันออกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น transition ที่ smooth มากๆ ในการขับขี่จากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้า นอกเหนือจากตรงนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ผมเนี่ยได้ปรับโหมดนะครับเป็นตัว Sport เรียบร้อยแล้วนะครับของตัว Sealion เจ็ด ทีนี้ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยของตัว Sealion เจ็ด เนี่ยจะเบากว่าของ Tesla ตัว Model Y มาก ก็หนึ่งก็คิดได้สองมุมหนึ่งเลยเนี่ยคือขับขี่เนี่ยง่ายกว่านะครับแต่ว่าการขับขี่เนี่ยจะสนุกเท่าตัว Model Y ไหม อันนี้ตอบเลยว่าไม่นะครับแต่ว่าการขับขี่เนี่ยรู้สึกว่าขับสบายมากจริงๆ คือพวงมาลัยเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยรู้สึกว่า เบามากๆนะครับนี้ในส่วนของวงเลี้ยวของตัว Sealion เจ็ด เนี่ยก็จะแคบกว่าของ Model Y พอสมควร ตัว Model Y เนี่ยจะวงเลี้ยวคือจะกว้างมากๆนะครับ เวลาเราแบบเลี้ยวหรือกลับรถในที่ซอยแคบๆเนี่ยคือต้องหลายรอบแน่นอน แต่ว่าตัว Sealion เจ็ด เนี่ยวงเลี้ยวคือแคบกว่าเยอะพอสมควร ทีนี้ในส่วนของตัวช่วงล่างสองคันนี้เนี่ยช่วงล่างทำมาได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เฮ้ยเราขับขึ้นลูกระนาด เราเจอทางที่ขรุขระคือสองคันนี้เนี่ยก็เทียบกันมาก็ มีความ smooth มีความนุ่ม พอๆกัน แต่ว่าของ Tesla เนี่ยพอขับไปสักพักเนี่ยคือเราก็อาจจะรู้สึกแข็งกว่าตัว Sealion เจ็ด นิดหนึ่ง แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยคิดว่า ซื้อมาใช้สองคันนี้ถ้าเราใช้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นความแตกต่าง เยอะขนาดนั้น แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากจะพูดถึงในการขับขี่เนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องเสียงของการเก็บเสียงของห้องโดยสาร ตัว Model Y เนี่ยพอขับขี่มาก็จะรู้สึกว่าการเก็บ เสียงเนี่ยจะเก็บ ได้ดีกว่าตัว Sealion เจ็ด นิดนึงนะครับ แต่ว่าแค่นิดนึงนะ เพราะตัว Sealion เจ็ด เนี่ยก็รู้สึกว่าขับแล้วเงียบเช่นกัน ทีนี้เนี่ยในส่วนของการ assistant การช่วยเหลือการขับขี่ ตัว Sealion เจ็ด และตัว Model Y ทั้ง สอง อันก็มีเช่นกัน ตัว Model Y เนี่ยจะมีในส่วนของ Autopilot ตัว Sealion เจ็ด เนี่ยจะมีในส่วนของ เอ ดี เอ เอส ซึ่ง สอง ระบบนี้คือใช้เนี่ยก็คือคล้ายๆกัน ก็มันจะเป็นในส่วนของพวก lane changing นะครับ ก็คือการเปลี่ยนเลนโดยอัตโนเอ่อในในการช่วยในการเปลี่ยนเลน หรือว่าเป็นการเบรกในช่วยเบรกนะครับ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเกิดใกล้เกินไปนะครับ ก็ช่วยเบรก แล้วก็จะมีในส่วนของพวก warning ต่างๆ เช่นพวก blind spot check นะครับ ในส่วนของตัว Sealion เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับที่อยู่บนกระจกด้านนอกเลย ของ Tesla เนี่ยก็จะเป็นปุ่มแดงๆนะครับที่เอาไว้อยู่ในรถ ซึ่งทั้ง สอง คันเนี่ยระบบ Assistant เนี่ยให้มาก็คือใช้งานได้จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับอยู่ดีว่า Autopilot ของตัว Tesla Model Y นะครับหรือว่าจะเป็น Tesla นะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็คืออาจจะดีกว่าจริงๆนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตัว Sealion เจ็ด เนี่ยใช้ไม่ได้ แต่ว่าตัว Model Y เนี่ย Autopilot ของเขาคือเป็น complete software มาก ๆ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาดูข้างในในของ Tesla กันบ้าง ก็หลักๆเลยเราก็มีพวงมาลัยที่สปอร์ตมากๆนะครับของเขา แล้วก็มีในส่วนของ Wireless Charger สอง เครื่องที่เราวางปุ๊บก็ชาร์จได้เลย ตรงนี้ก็มีที่เก็บของลึกมากนะครับ อันนึง แล้วก็มีที่วางแก้ว สอง อัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่เก็บของอีกอันนึง ตรงด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็น glove box นะครับ ก็คือเป็นช่องเก็บของ ทีนี้ภายในของ Tesla เนี่ยคือรู้สึกโล่งมากจริงๆ ไม่มีอะไรเลย ซึ่งต่างกับ BYD มากๆ BYD เนี่ยตัวรถก็พอขึ้นมาจะมีความหรูหรามากมากกว่า Tesla มหาศาลมาก ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับที่เป็นลายแล้วก็รู้สึก ambient light ก็คือจะเป็นแบบดูสดกว่า ดูรู้สึกหรูกว่า แล้วก็มีลูกเล่นเยอะกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ Tesla เนี่ยทำได้ดีกว่า ก็คือในส่วนของซอฟต์แวร์ตรงกลาง ซอฟต์แวร์ตรงกลางเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่ามันแบบกระตุกหรืออะไรเลย ก็คือใช้ทุกอย่างได้ตามที่ Tesla นั้นทำออกมาให้คนเนี่ยอยากจะใช้นะครับ ทีนี้ในส่วนของข้างหน้าของตัว Tesla เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบก็คือในช่องเก็บของ ในช่องเก็บของเนี่ยเราเนี่ยจะต้องกดปุ่มเนี่ยเพื่อที่เพื่อที่จะเปิด แล้วก็เราแบบเสียงก็ปิดดังมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์แอร์เนี่ยเนื่องด้วยที่ว่าทุกอย่างเนี่ยปรับด้วยจอ คือแค่เล็กน้อยเราก็ทุกอย่างก็ต้องปรับด้วยจอหมดเลยแบบเฮ้ยเราขึ้นรถมาบางทีร้อนมากๆ เราก็ต้องปรับด้วยจอ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีปุ่มฉุกเฉินอยู่ข้างบน มีไฟนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าฉุกเฉินเนี่ยก็คือสามารถเข้าเกียร์ตรงนี้ได้ ทีนี้เนี่ยพอเราขึ้นมาบนรถเนี่ยเราก็จะรู้เลยที่แตกต่างจาก Tesla ก็คือ BYD เนี่ยมีจอข้างหน้า จอข้างหน้าเนี่ยสำหรับผมคือโอเคมันแตกต่างจาก Tesla มากว่า Tesla เนี่ยมุ่งเน้นไปส่วนของความ simple แต่ว่าจอของ BYD ตรงเนี้ยก็ให้ความที่มัน practical แล้วก็ใช้งานได้จริง เพราะบางทีเนี่ยเราขับไปเนี่ยเราก็ไม่ไม่สามารถมองจอหลักจอใหญ่ได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าหน้าเราเนี่ยคือตรงแล้วก็เห็นจอตรงนี้ได้ก็ก็เกจคือตรงเนี้ยคือข้างหน้าคือ practical มากจริงๆ นอกเหนือจากนี้เนี่ยความแตกต่างเลยที่เราเห็นก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีที่ปัดน้ำฝน ซึ่ง Tesla เนี่ยครับไม่มีแล้วก็ปรับต่างๆ Tesla เนี่ยก็คือต้องปรับจอ แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวเนี่ย Tesla ก็ได้ให้ตัวนี้มาเช่นกันนะครับในเรื่องของตัว Model Y ตัว Juniper ตัวใหม่ทีนี้ในส่วนของ Sealion เจ็ด ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เอาไว้จับ ผู้ขับขี่นะครับเวลาเราไม่ยอมมอง ถนน นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย ของพวงมาลัยเนี่ยจะบอกได้เลยว่าพวงมาลัยมันก็มาพร้อมกับความ practical ความใช้งานได้จริงนะครับของปุ่มต่างๆที่อยู่บนพวงมาลัยอันนี้ไม่ว่าเราจะปรับนู่นปรับนี่นะครับเราก็จะสามารถทำได้บนนี้บนตัวนี้ได้เลยนะครับทันที แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว voice command เช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว voice command เนี่ยก็
เกรงว่าจะยังไม่สามารถดำเนินการนั้นได้
มันก็จะเป็น voice command ที่ <laughs> ตลกนิดนึงคือเสียงที่ที่เขาได้เลือกมาทาง BYD ใช้เนี่ยก็คือ มันอาจจะฟังดูเหมือนย้อนยุคมากระดับหนึ่งนิดนึง <laughs> แต่ว่าก็ภาพรวมแล้วก็คือตัว infotainment system ตัวระบบต่างๆของเขาเนี่ยก็คือ มาพร้อมและใช้งานได้จริงโอเคทีนี้ในส่วนของ infotainment system ของ BYD เนี่ยคือ ยู ไอ คือให้มาครบมากๆ แต่ปัญหาของตัว Sealion เจ็ด เนี่ยก็คือมันไม่ค่อย responsive คือมันรู้สึกว่า เอ่อเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามัน lag มันกระตุกนิดนึงที่จะไม่เหมือน Tesla ที่ทุกอย่างเนี่ยคือมัน responsive มากกว่านี้ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำได้ดีกว่า Tesla ก็คือเขาเนี่ยได้ให้ในส่วนของ Apple CarPlay กับ Android Auto มา ซึ่งตรงนี้เนี่ย สำหรับผมคือเป็น integration ที่สำคัญมากๆในของรถยนต์ เนื่องด้วยที่ว่า ecosystem ของ Tesla เนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า Map เนี่ยคือ Tesla เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันอาจจะใช้ได้จริงมีความผิดพลาดบ่อยเยอะพอสมควร แต่ว่าพอมามี Apple CarPlay และ Android Auto เนี่ยก็เราก็จะสามารถใช้ Google Map หรือ Apple Map ได้สบายๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในส่วนของจอของ Sealion เจ็ด สิบห้าจุดหก นิ้ว ก็คือจอเนี่ยหมุนได้ ซึ่งมันเท่มากจริงๆ คือเวลาเราแบบเฮ้ยดูแผนที่แบบ vertical แบบแนวตั้งเนี่ยบางทีเราดูได้ไกลกว่า แล้วมันมันเป็นกิมมิคที่แบบเฮ้ยโอเคเท่มากๆสำหรับรถคันหนึ่งเหมือนแบบมันดูแล้วเฮ้ยเท่มากๆ แต่ว่าพอใช้จริงแล้วก็ไม่รู้ว่าคนใช้แนวตั้งหรือแนวนอนแบบไหนใช้กันมากกว่ากันนะครับ นอกเหนือจากตัวข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของ wireless charger นะครับตรงนี้แล้วก็มีของ เอ็น เอฟ ซี นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Gear Selector ที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลย Tesla เนี่ยให้มาก็คือเท่าที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า Tesla เนี่ยเราจะต้องทำทุกอย่างบนจอนะครับในการเปลี่ยนเกียร์ แต่ว่าอันนี้เนี่ยตัว Sealion เจ็ด คือมี Gear Selector มาให้เลย ซึ่งดีมากๆ แล้วก็ตัวชุด Control Functionality ปุ่มพวกนี้ครับก็คือใช้งานได้จริงเลย ก็จะมีในส่วนของปุ่ม Start Stop ในปุ่มของการเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Volume แล้วก็มีปุ่มพวกไฟฉุกเฉิน ปรับ Auto ปรับตัว P นะครับ หรือพวก Gear Selector อันนี้คือดีมากจริงๆ ก็คือ practical มากๆ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มี แอร์ สองช่องตรงกลาง แล้วก็มี แอร์ ขวา แล้วก็ แอร์ ซ้าย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจอข้างหน้าซ้ายเนี่ยเหมือนพวก ambient light ที่ตอนกลางคืนเนี่ยขับ แล้วก็ดูสวยงามจริงๆ แล้วก็จะมีในส่วนของ glove box นะครับข้างหน้าที่เปิดปิดได้ก็ไม่เหมือน Tesla ที่ต้องกดปุ่มบนจอนะครับ แต่ว่าความ ในส่วนของหรูหราเนี่ย material ที่ใช้ก็คืออาจจะไม่ได้ดีเท่า Tesla แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ย ข้างในดีไซน์มาได้ดูหรูหรากว่า Tesla ถ้าเราสังเกตเนี่ยเบาะเนี่ยครับก็จะมี stitching คือ สวยเลยนะครับ ก็จะทำให้ภาพรวมข้างในคือดูหรูหรากว่า Tesla แต่ว่า Tesla ก็มาพร้อมกับความ simple เช่นกัน ก็หรูหราดีเลย ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูข้างหลังกัน ตัว Sealion เจ็ดเนี่ยพอขึ้นมาก็อย่างแรกเลยที่รู้สึกก็รู้สึกไม่ได้แตกต่างกับตัว Model Y เลย ก็รู้สึกว่ากว้างการดีไซน์เนี่ยก็คือ simple เหมือนกัน ทีนี้สิ่งที่ผมชอบเลยของ Sealion เจ็ด ก็คือตัวแอร์ที่มันปรับได้ ด้วยได้ด้วยมือ คือผมคิดว่ามันจะต้องแบบนี้แหละ เพราะบางทีปรับด้วยจอเนี่ยมันยากมาก ตัว Tesla ก็คือจะเป็นจอข้างหลังที่คุมได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น แอร์ brightness เพลง และสิ่งที่ผมชอบมากเลยเนี่ยก็คือตัวด้านหลังเนี่ยคนนั่งก็คือจะดู YouTube ดู Netflix ดู Twitch ดูอะไรได้หมดเลย ด้วยวายที่พอมานั่งข้างหลังแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งมากจริงๆนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็ยังรู้สึกว่านั่งยาวๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยสบายนะครับ นอกเหนือจากตัวเบาะเนี่ยก็ตรงด้านหน้าก็จะมีช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องเก็บของเหมือนกัน แล้วของ Tesla ก็จะมีแอร์ด้านล่างนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ก็พอนั่งปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่า โอเค คือมันมันก็รู้สึกเย็นนะครับ นอกเหนือจากแอร์ตรงกลาง และสิ่งที่ได้เติมมานะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่วางแก้วสองอันนะครับ ก็ ภาพรวมด้านหลังของ Tesla เนี่ยก็ดูสไตล์แบบ simple เหมือนเดิม ครับตัวเบาะเนี่ย อาจจะผมเนี่ยอาจจะชอบสีขาวมากกว่านะครับ เพราะว่าพอมาเป็นสีดำเนี่ยมันอาจจะดูมืด แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยสีดำก็ใช้งานได้ดีกว่ามากจริง ๆ เพราะว่าพอผมใช้สีขาวมาสักพักเนี่ยในส่วนของ Tesla เนี่ยคือเปื้อนง่ายมาก ขนาดแบบเพื่อนขึ้นมานั่งเนี่ยก็คือ <laughs> เบาะเนี่ยก็คือเป็นสีดำเลย ก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยเพราะอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าสีขาวเนี่ยคือดูแลยากมากๆ ทีนี้พอมาดูในส่วนของตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือมีที่วางแก้ว แล้วก็มีที่เก็บของนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ดีไซน์เนี่ยคือ มีแชร์ความ simple เหมือน Tesla อยู่ แล้วก็นั่งเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะครับ ก็ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ legroom คือเหลือเยอะมากนะครับ headroom ก็เหลือเยอะพอสมควร หลังคาเนี่ยคือออกแบบมาคือสไตล์คูเป้แต่รู้สึกว่าไม่ไม่อึดอัดเลย นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเอ่อหลังคาแก้วนะครับ ตัวนี้เหมือนกันก็คล้ายๆ Tesla เลย แต่ว่าของ BYD เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือ มีม่านนะครับที่สามารถเปิดปิดได้ แต่ปัญหาอีกอีกอย่างหนึ่งเลยของ Tesla เนี่ยก็คือหลังคาแก้วนะครับ หลังคาแก้วตัวเนี้ย Tesla ได้เคลมไว้ว่าป้องกันแสง ยู วี ได้ดีขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะป้องกันแสง ยู วี ได้ แต่ว่าแสงที่เข้ามาเนี่ยทำให้รู้สึกว่านั่งยาวๆในวันที่ขับรถ แดดแรงๆเนี่ยก็ยังรู้สึกแสบตาอยู่ดี ของ Tesla เนี่ยเวลาใช้เนี่ยส่วนตัวผมก็ต้องไปซื้อม่านมา แล้วก็มาติดเป็นแม่เหล็กเอง แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือเปิดปิดด้วยระบบออโต้เลย ก็รู้สึกว่าการใช้งานได้จริงเนี่ยคือ practical มากๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังกันว่าตัวเก็บของเนี่ย เยอะพอสมควร ตัวด้านหลังเนี่ยพอเราเปิดมาปุ๊บ เราก็จะเห็นได้เลยว่า ช่องเก็บของของ Tesla เนี่ยใหญ่มาก นะครับ ซึ่งเรามาดูเนี่ยช่องเก็บของก็จะใส่ กระเป๋าเดินทางใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ ประมาณ สอง ใบ แล้วก็ carry on ได้อีก หนึ่ง ใบ และสิ่งที่ผมชอบมากในส่วนของ Tesla เนี่ยก็คือเวลาเรากดปุ่ม เบาะเนี่ยก็จะพับอัตโนมัติ เอาไว้ใส่แบบ ของใหญ่ ๆ ได้เลย นอกเหนือจากตรงนี้ก็ ด้านล่างก็คือจะเป็นช่องเก็บของอีกอันหนึ่งเช่นกันนะครับ ซึ่ง เรารู้ได้เลยว่าตัว Tesla เนี่ยทำมาเป็น Family SUV จริง ๆ คือเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็มีปุ่มอำนวยความสะดวกในการกดพับเบาะนะครับ ตัวข้างหลังในช่องเก็บของเนี่ยก็รู้สึกว่า แคบนิดนึง ตัว Tesla เนี่ยจะเก็บได้เยอะกว่า แต่ว่าตัวของ BYD ตัว Sealion เจ็ด เนี่ยก็เก็บได้เยอะเช่นกัน ก็จะเก็บได้ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยก็ประมาณ สอง ใบครับ นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยด้านล่างก็มีช่องเก็บของเช่นกัน ซึ่งก็คล้ายๆ Tesla เลย ก็เก็บได้พอๆกันแต่ Tesla เนี่ยจะเก็บได้มากกว่าหน่อย ทีนี้ ตัวปัญหาของตัว Sealion เจ็ด เนี่ยจะไม่มีปุ่มนะครับเปิดปิดตัวเบาะตรงกลางในอัตโนมัติที่ทำให้เก็บของได้ง่ายขึ้น อันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้มือ manual หมดเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง Tesla ก็ทำได้อาจจะดีกว่าเก็บได้เยอะกว่าในส่วนของตัว Sealion เจ็ด ในส่วนของที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยของ Tesla ก็จะเรียกว่า trunk นะครับก็เก็บของได้เยอะพอสมควร แล้วก็มีตัวระบายน้ำด้วยที่เวลาเราใส่น้ำแข็งไปก็ปลดน้ำออกมาให้เวลาน้ำแข็งละลายได้เลย ก็ถามว่าสะดวกไหมสะดวกมากจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยว่าข้างหน้าเนี่ยเวลาเก็บอะไรก็ไม่มีกลิ่นเข้าไปในรถ เราจะเก็บทุเรียนก็เก็บได้เช่นกัน ทีนี้เนี่ยในส่วนของช่องเก็บของด้านหน้าในส่วนของ Sealion เจ็ด ก็มีเช่นกันนะครับก็ ลึกไม่เท่า Tesla แต่ว่าก็เก็บได้เช่นกัน และนี่ไม่ใช่แค่รถ แต่นี่คือ สอง แนวคิด Tesla ความฝันแบบอเมริกัน Disrupt เด็ดเดี่ยว BYD ปาฏิหาริย์แบบจีน ความมุ่งมั่นของชายที่มีแต่ความฝัน ทุกคนรู้ไหมครับ BYD ย่อมาจาก Build Your Dream ที่แปลว่าคุณสร้างฝันด้วยตัวของคุณเอง และวันนี้คุณหวังก็สานฝันของตัวเองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสี่ BYD แซงหน้า Tesla เป็นผู้ผลิตรถ อี วี รายใหญ่ที่สุดในโลก